สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยด้วยนะคะ และที่สำคัญสำหรับท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้า ก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ด้วยค่ะ เพราะท่านจะได้เป็นคนแรกนะคะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวย และท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาและชาวราศีพฤษภทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ถึงสามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่านจะได้โชคจากอะไรในรอบสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องที่ทำให้ท่านวิตกกังวลใจหรือไม่มารับฟังกันได้เลยค่ะสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงิน ความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ และจะเตือนในสิ่งที่ท่านจะต้องระวัง สิ่งไหนดีจะบอกให้ท่านลุยเลยค่ะ เอาล่ะสำหรับท่านใดนะคะ ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึงวันที่ สิบสาม มิถุนาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ อันดับแรกในเรื่องของการงานชาว ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ถ้าท่านกำลังแก้ไขกับปัญหาอยู่ ปัญหานั้นจะได้รับการแก้ไขค่ะ งานที่คาราคาซังก็จะจบลงนะคะ เป็นสัปดาห์ที่ไม่ว่าท่านจะขอความช่วยเหลือจากใครหรือจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม มักจะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่ม ด้านการทำงานเพิ่มจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน การพูดคุยการติดต่อค่ะ และต่อมาท่านจะ ท่านจะโฟกัสที่การหางานทำเพิ่มมากขึ้นนะคะ ทำงานประจำก็เริ่มที่จะมองหาอาชีพเสริม มองหาช่องทางใหม่ๆ ลู่ทางใหม่ๆ ในการ ทำงานหาเงินเพิ่ม เพราะมันจะมีเรื่องให้ท่านต้องคิดหรือว่าเครียดเรื่องเงินเงินทองทองใช้คำนี้เลยนะ ท่านจะอยากหาเงินเพิ่มขึ้น อยากทำงานเพิ่มขึ้น บางท่านก็เริ่มที่จะรับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ ทีนี้ท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ สัปดาห์นี้งานของท่านจะเข้ามาเรื่อยๆ งานเข้ามาดีค่ะ สำหรับท่านใดที่ทำอะไรมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป การงานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่ง ทำงานประจำก็งานเก่าจบไปงานใหม่เข้ามาแทน และมีดวงได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆด้วย ในรอบสัปดาห์นี้พยายามเคลียร์งานให้จบ อย่า อย่าประมาทในเรื่องของการทำงานนะคะ ข้อดีก็คือว่าถ้าท่านมีปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออก และจะมีคนคอยช่วยเหลือท่าน ท่านจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆแน่นอน แต่จะเป็นในรูปแบบของงานประจำหรือว่างานพิเศษเท่านั้นเองนะคะ ท่านใดที่ทำงานพิเศษท่านจะมีความรู้สึกว่าสนุกกับการทำงาน ท่านใดที่รับจ็อบรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ ท่านจะมีความรู้สึกว่าท่านสนุกกับการทำงานในรอบสัปดาห์นี้ เพราะว่า มันจะมีงานที่ไม่ซ้ำซากจำเจเข้ามานะคะ งานในความรับผิดชอบงานประจำท่านทำได้ดี งานพิเศษที่เข้ามาก็ทำได้ดี แต่จะเหนื่อยหน่อยเพราะว่างานของท่านค่อนข้างที่จะยุ่ง และจะมีอุปสรรคและปัญหาอยู่บ้างนะคะ มีเรื่องให้ท่านอึดอัดใจอยู่บ้าง ฉะนั้นเราจะต้องไม่ประมาทเคลียร์งานให้จบเร็วๆนะคะ อย่า อย่า อย่าคิดว่าใกล้ถึงวันส่งงานแล้วค่อยทำ ท่านจะต้องรีบเคลียร์งานรีบส่งงาน ค้าขายก็ต้องรีบเคลียร์ออเดอร์ ถ้ามีออเดอร์ค้างนะคะ ถ้าจะพูดคุยกับใครเรื่องงานท่านจะต้องละเอียดรอบคอบนิดนึง พูดให้ชัดเจน คุยให้ยาวขึ้น อธิบายให้เยอะขึ้นนะคะ คุยเรื่องงานก็ถามไถ่ให้ละเอียดมากขึ้น เพื่อป้องกันการทำงานผิดพลาดหรือว่าป้องกันงานมาพร้อมกับปัญหาแต่เขาไม่แจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้า โดยภาพรวมการทำงานสัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะมีข่าวดีในเรื่องการแก้ไขปัญหา การงานยังคงเป็นสัปดาห์ที่ดี เพราะว่ามันจะมีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้ท่านได้สัมผัสนั่นเองค่ะ แต่อย่าประมาทในสิ่งที่เตือนนะคะ ให้ระมัดระวังให้ดีๆ ถ้าท่านจะพูดคุยผลประโยชน์ต่างๆ จะประสบความสำเร็จนะคะ ถ้ามีการเซ็นหนังสือสัญญาต่างๆ ท่านจะต้องอ่านให้เข้าใจ อ่านให้ดีๆ ถ้าสัญญามีปัญหาให้ท่านทักท้วง อย่าปล่อยเลยตามเลย เพราะว่ามันจะนำปัญหามาให้ท่านในวันข้างหน้า ถ้ารู้สึกว่าโดนเอารัดเอาเปรียบก็อย่าเพิ่งเซ็นนะคะ พูดคุยกันให้เข้าใจ ตกลงกันให้ดี เข้าใจดีแล้ว เข้าใจตรงกันแล้วค่อยลงมือเซ็นนะคะ การพูดคุยจะประสบความสำเร็จ แต่จะต้องใช้ วิธีพูดคุยที่เหนือ แต่ท่านอาจจะต้อง สม สมมุตินะคะ ถ้าครั้งแรกไม่สำเร็จให้ท่านเข้าไปคุยซ้ำ คุยจนกว่าจะสำเร็จ เพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จค่ะ ขอความช่วยเหลือจากใครได้ให้เอ่ยปากนะคะ เพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์การเงิน แห่งการหมุนเงินนะคะ เพราะ เพราะว่าค่าใช้จ่ายของท่านจะสูงขึ้น หมดเงินไปกับการเดินทาง หมดเงินไปกับการใช้จ่ายในเรื่องภายในครอบครัวนะคะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างบางคนจะสูงขึ้น โดยที่ท่านไม่ทราบล่วงหน้า และต่อมานะคะ มันจะมีรายจ่ายใหม่ๆเกิดขึ้นกับท่าน ฉะนั้นถ้าท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว อย่าประมาทด้านการใช้เงินเด็ดขาด ให้ท่านระมัดระวังพยายามวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ รัดเข็มขัดได้ให้รัดเข็มขัด เพราะว่าสัปดาห์นี้รายจ่ายของท่านจะมีเข้ามาอย่างต่อเนื่อง และมักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านจำเป็นต้องจ่ายค่ะ ข้อดีก็คือว่า ท่านใดที่ทำงานประจำและรับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำนะคะ จะมีงานเข้ามาเรื่อยๆ เงินของท่านเข้ามาดี และชาวลัคนาราศีพฤษภท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆ ด้านการหาเงินเพิ่ม มีดวงได้เงินพิเศษ แต่จะต้องออกแรงก่อน หรือไม่ก็จะต้องพ่วงมาด้วยภาระหนี้สิน มีคนให้กู้ยืมเงินหรือไม่ก็เอ่ยปาก ขอกู้ขอยืมประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ พ่อค้าแม่ขายทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง ซื้อขายแลกเปลี่ยนสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านซื้อ ยังยังคงเป็นสัปดาห์ที่ค้าขายได้เรื่อยๆ แต่ยังไม่โดดเด่นมากนัก แต่ไม่ถึงขั้นเงียบเหงานะคะ พยายามหาวิธีจัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะ ให้เข้ากับยุคสมัยนี้ สิ่งใดก็ตามที่ท่านทำแล้ว ลูกค้าจะชอบ ลูกค้าจะต้องสนใจในสินค้าทำเลย แต่อย่าเอาเปรียบลูกค้า เพราะว่าท่านจะได้รับการสนับสนุนจากคนรอบข้าง จากลูกค้าดี ถ้าท่านใส่ใจและให้ใจ แต่ถ้าท่านนะคะ เอารัดเอาเปรียบ ลูกค้าจะหายหมดเลยนะ ฉะนั้นอย่าเอารัดเอาเปรียบลูกค้านะคะ ท่านเป็นคนที่คนให้การช่วยเหลือดี แม้แต่เรื่องงานและเรื่องเงินค่ะ อย่ารัดเอาเปรียบนะคะ ขอย้ำ ทีนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายของท่านอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นมีมาอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นอย่าได้ประมาทด้านการใช้จ่ายนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดเป็นสัปดาห์แห่งการทำงานหาเงิน คนโสดนี่ตัดออกไปได้เลย ไม่เปิดใจแน่นอนสัปดาห์นี้ หรือบางท่านอาจจะเข็ดกับรักครั้งก่อนก็เป็นไปได้นะคะ ยังไม่เปิดใจ อยากจะอยู่แบบสดๆ แบบมีความสุขกับตัวเองมากกว่า สำหรับท่านใดที่มีคู่และแต่งงานแล้ว สัปดาห์นี้ให้ท่านระมัดระวังนิดหนึ่งนะคะ ระวังจะมีปากเสียงกับคู่ครองคนรักด้วยเรื่องราวจุกจิกเล็กน้อย ระวังเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ ฉะนั้นท่านจะต้องใจเย็นๆ ไม่ใจร้อน ไม่ปากไว โดยภาพรวมแล้วค่าใช้จ่ายภายในครอบครัวสำหรับชีวิตคู่ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับคู่ครองหรือว่าบุตรหลานจะสูงขึ้นนะคะ มันจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับตัวเขาเพิ่มขึ้น โดยที่ไม่ทราบล่วงหน้านั่นเองค่ะ สิ่งใดจะให้โชคให้ลาภกับชาวลัคนาราศีพฤษภในรอบสัปดาห์นี้ก็คือว่า การการเงินนะคะ ท่านจะมีโชคลาภด้านการเงิน จะไม่มีคำว่าเงินขาดมือ มีดวงได้เงินพิเศษพิเศษ แต่ไม่ใช่เงินเดือนประจำนะคะ ไม่ใช่เงินเดือนเป็นเงินพิเศษ ไม่ใช่เงินที่ท่านได้เป็นประจำแน่นอนนะคะ แต่จะได้ไม่มาก แต่ก็ถือว่าท่านจะโชคดีตรงที่ว่าการเงินจะไม่มีคำว่าเงินขาดมือ ถึงแม้ว่าอาจจะตุ้มตุ้มต่อมต่อมโอ้จะหมดไม่หมดจะถึงสามสิบหรือไม่ สุดท้ายแล้วถึงแต่จะเหนื่อยหน่อยนะคะ การเงินหมุนเงินได้แน่นอนค่ะ แต่จะเหนื่อยนิดนึง อย่าประมาทด้านการใช้จ่ายก็พอนะคะ ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่าน โชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ